ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเอาลูกปั๊มเบรกออกนะครับ เพราะว่ามันแน่นมากๆ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ โดยใช้เหล็กงัดยางนะครับ ผมหันด้านโค้งออกด้านนอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยัดเข้าไปในลูกสูบนะครับ ยัดเข้าไปในลูกสูบปั๊มแบบนี้นะครับ ถ้าเหล็กงัดยางใครมันงอไม่พอก็ให้หาน็อตนะครับ น็อตตัวผู้นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็นำมาใส่กับ ปากกาจับงานนะครับ หรือเราจะใช้คีมล็อกหนีบก็ได้นะครับ นั้นก็ให้เราใช้มือนะครับบิดลูกสูบนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ค่อยๆขยับออกมานะครับสำหรับของผมตัวนี้มันแน่นมากๆนะครับจะต้องใช้ตัวช่วยเพิ่มนะครับ การเปลี่ยนวิธีนะครับ ก็ให้ใช้ปากกาจับงานจับปั๊มแทนนะครับ ถ้าเราจะใช้แก๊สเป็นตัวช่วยทำความร้อนตรงนี้นะครับ เพราะว่าโอริงตรงนี้เราจะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับ ชุดซ่อมปั๊มเราจะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับ พอร้อนได้ที่แล้วเราก็พอนะครับ มันจะได้ยินเสียงเดือดของเหลวที่อยู่ในปั๊มนะครับ จากนั้นก็ให้เราใช้เหล็กงัดยางเหมือนเดิมนะครับ เสียบลงไป เราก็จะหนีบแบบนี้นะครับ ให้ได้2ตัวเลย ถ้ามันแน่นมากนะครับผมด้วยกันนะครับ เราจะได้หมุนซ้ายขวาได้นะครับ ตรงนี้ก็ให้ฉีดน้ำยาอเนกประสงค์สักนิดนึงนะครับ ช่วยหล่อลื่นนะครับผม ออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ทั้งตอนหนีบเข้าแล้วก็เอาคีมล็อกออกนะครับ ระวังเหล็กงัดยางมันจะดีดตัวออกมานะครับ ก็คือวิธีการเอาลูกสูบ ปั๊มเบรกออกนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่ในร้านของเรานะครับ เดี๋ยว EP หน้าไปดูวิธีการเปลี่ยนชุดซ่อม แล้วก็ทำความสะอาดปั๊มเบรกให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม สวัสดีครับ